สวัสดีครับสวัสดีครับผมฮานาซุมิครับและ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใบไม้นะคะ
ครับผมวันนี้นะครับวันนี้ผมจะมา ตลาดวังหลังนะครับผม
ใช่ค่ะ
และวันนี้เราจะเดินเล่นในตลาดนี้นะครับ
ใช
แต่่ไม่ใช่เดินเล่นธรรมดาธรรมดานะครับ
ใช่อ๋อจริงเหรอ
วันนี้เรามีงบ คนละ100นะครับ
ใช่100บาทน้อยไปไหมน้อยไปไหม
แค่ 100นะครับ น้อยไปหรือเปล่า
น่าจะไม่นะ เรามีอาหารเยอะนะ
ไม่หรอ โอเคโอเคแล้วเราจะซื้อค่าอาหาร 100 100นะครับ
ค่ะ ใช่ คนละ100
แล้วจะ กินด้วยกันนะครับผม
อ่ะกินด้วยกันใช่
โอเค
ต้องซื้ออร่อยหน่อยนะ
โอเคต้องอร่อยอร่อยนะ
<laughs> ไม่ใช่อาหารแปลกๆไม่ต้องแกล้งถ้าแกล้งไม่เอา
<laughs> ไม่เอาเหรอไม่เอา โอเค ต้องซื้อ
ค่ะ
อาหารอร่อยอร่อยในงบ
ใช่
100บาทนะครับ
100บาท
ไปแล้วครับ
ไปค่ะ
เร็วเราจะเจอกันเมื่อไหร่
เจอกันบ่ายสอง
บ่ายสอง 5 นาทีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค โอเค
ใช่โดโด
อ่ะどうもどうも
โอ้โห อันนี้100บาทนะ ถ้าซื้ออันนี้แล้วงบจะหมดนะครับ
โอเคไปซื้ออาหารดีกันนะครับผมมีเวลา30นาทีนะครับ
ซื้อก่อนแล้วเราจะเจอกันที่วัดนะครับ
มีงบแค่100บาทนะครับผมซื้อได้หรือเปล่า พอใจได้หรือเปล่านะครับผม ซื้ออะไรดีนะ ใบไม้เอาลอตเตอรี่หรือเปล่า ซื้อได้แค่หนึ่งใบนะ ซื้อได้แค่ หนึ่งใบใช่ไหมครับ เอาลอตเตอรี่หรือเปล่าคงจะว่าทุกคนชอบลอตเตอรี่นะแต่ไม่แน่ใจว่า อันนี้เป็นของกินหรือเปล่า โอ้ อันนี้ชิ้นละ10บาทนะครับผมชิ้นละ10บาท โอ้ ซื้อได้10ชิ้นนะ
โอ้ย น่า อร่อย
โอ้ ทุกคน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 มีร้านซูชิด้วยนะครับผม น่าอร่อยจริงนะ น่าอร่อยจริงนะครับผมแล้วชิ้นละ5บาท ถึง10บาทนะครับผม ถ้าซื้อ100บาทแล้ว จะอิ่มนะพอใจนะ โอ้
หยกขาวพันไม่ทำไมมันถูกอะไรเรียก
น่าอร่อย อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้banana with chocolate sauce
Banana with chocolate sauce นี่นะครับ
มินิแพนเค้ก
แค่แพนเค้กไม่มีรสชาติ
มีค่ะปรุงแล้วค่ะ
บุญลา
หวานหวาน
หวานหวานโอเค หวานหวานโอเคเข้าใจ
โดเรมอนกินอ่ะ โดราเอมอนกิน
โดรายากิ
โดรายากิ
โดรายากิอ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจโดรายากิเหรอ โดรายากิเหรอ
อร่อยกว่าอร่อยกว่า อร่อยกว่า
อร่อยกว่าโดรายากิ
โดรายากิ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้30บาทค่ะ
30
มีหลายรส
อันนี้20บาท
โอ้มีหลายรส
จ้า อันนี้ 3รสเลย
รส
original โกโก้ charcoal
Original
ค่ะโกโก้
โกโก้
แล้วก็ charcoal
Charcoal อ๋อ charcoal Charcoal คือรสชาติอะไรครับ
รสชาติ
ไม่เคยกิน charcoal นะ
หวานหวาน
เหมือนมัทฉะเหมือนมัทฉะ
อ๋ออ๋อเหรอเหรอเหรอ
จิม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 
อืม
เป็นไงบ้าง
อันนี้ charcoal
อันนี้ charcoal
อันนี้ charcoal
แถมให้อะไร
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จิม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 
มีโกโก้ไหม
มีโกโก้ไหมไอ้โกโก้ ไหน
มีไหมครับ
มีไอ้โกเนาะ
จิมจิม
หักทีเดียว
จิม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 
หิวน้ำมาก
น้
มีน้ำไหมครับ
มีน้ำมีขายมีขาย มี เอามาให้
อันนี้
อันนี้3รสเนาะ
อันนี้สามรสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
พี่แม่ขอโกโก้ให้นะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
20บาท ครับผม
มาคนเดียวเหรอคะ
มากับเพื่อน แต่ซื้อคนเดียว
แต่ซื้อคนเดียว เก่งอะภาษาไทยเก่ง
ขอบคุณมาก
อ๋อเหรอ
เห็นด้วยครับ
เก่งด้วยครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ไม่ถามว่าไม่ถามว่า
อันนี้ขนมเรียกว่าอะไรครับ
มินิแพนเค้ก
ยูทูบเปล่า ช่อง YouTube อะไร
ช่อง YouTube อะไร
ช่อง YouTube ฮานาซุมิครับ
ชื่ออะไรนะฮานาซุมิ
รู้จักไหม โทรหาได้ subscribe ได้
โอ้โดยภาษาไทยโดยภาษาไทยตอนเป็นเด็กๆตอนเป็นเด็ก
คิดว่าคนญี่ปุ่นตลกที่สุดนะครับตลกที่สุดนะครับ
ฮอนโต
ขอบคุณมาก
ฮอนโต
ขอบคุณมากบ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ ทุกคน เริ่มฝนตกค่ะ เริ่มฝนตก โอเค ซื้อซูชิดีกว่า โอ้ มากุโร่ใช่ไหมครับมากุโร่ น่าอร่อยมากน่ากิน คือ5บาท4จริง10บาท4จริงทั้งหมด60บาทใช่ไหมครับ อยากให้กินใบไม้ โทโร่ กับปลาหมึกนะครับผมโทโร่กับปลาหมึก อันนี้คืออะไรนะ สีเหลืองกับสีดำ อันนี้คืออะไรวะสวัสดีครับ อันนี้คืออะไรครับ สีเหลือง
Yellow
Yellow อันนี้คืออะไรครับ
ไข่กุ้งค่ะ
ไข่
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้ง กุ้ง ว้าวอันไหนไข่ดีที่สุด อันนี้เหรอครับ
ใช่
อันนี้คืออะไรครับ
ไข่กุ้งสีส้ม
ไข่กุ้ง
ไข่กุ้งสีส้ม
โอ้ ไข่กุ้งไข่กุ้ง
ใช่
มองกัน
แต่คนละสี
โอ้ โอเค อันนี้ไข่ดีที่สุด แล้วไข่กุ้ง อันนี้ผมจะไม่กิน ร้านนี้เต็มซีอิ๊วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วาซาบิล่ะครับ
วาซาบิก็ใส่
อ๋อ บอกเลยว่าใบไม้จะไม่ซื้อเครื่องดื่มแน่ๆก็ ผมต้องซื้อเครื่องดื่มนะครับ น้ำเปล่าดีกว่า ยังมี20บาทนะ มีน้ำเปล่าไหมคะ มีน้ำเปล่าไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยว ถึงเวลาแล้วทุกคนถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วรีบไปรีบไปรีบไป รีบไปถึงเวลาแล้วนะครับน้ำเปล่า10บาท ถ้าซื้อน้ำเปล่า พอดีนะ พอดี100บาทนะครับพอดี100บาทว้าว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  ฝนตกหนักมากแล้ว ฝนตกหนักมากแล้ว ว้าวว้าวมาแล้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 ว ว้าว ว้าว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 ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว
ผมไปวัดไม่ได้ ขอโทษ อย่าลืมเช็คช่องใบไม้ด้วยนะครับ คลิปต่อไป กินอาหารที่ซื้อมากัน
โหลำบากมากเลยนะครับผม
โบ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 
ดูดีนะ ดูเยอะมากเลยนะ
ซูชินะครับผม
ต้องติดตาม。